Check, check it out.
มนนี่ Channel สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมนก็จะพาทุกคนมาตั้งค่าสตอรี่ให้เป็นสาธารณะนะคะ เพราะว่ามนก็เห็นหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอดูสตอรี่ของมนว่าทำยังไงคะสตอรี่ถึงจะเป็นสาธารณะ เพราะตอนนี้ยังเป็นเฉพาะฉันอยู่ ซึ่งเฉพาะฉันเนี่ยเราสามารถดูสตอรี่นั้นได้เพียงแค่คนเดียวนะคะ คนอื่นไม่สามารถดูได้ แล้ววันนี้มนก็จะพาทุกคนมาทำสตอรี่ของเราให้ทุกคนสามารถดูสตอรี่ของเราได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปแล้วก็กดติดตามมนด้วยนะคะ อันดับแรกเลยให้ทุกคนเข้าไปที่ Messenger ของเราเลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราไปเลือกที่เพิ่มสตอรี่นะคะจากนั้นให้เราเลือกมาสักหนึ่งรูปภาพก็แล้วกัน ค่ะจากนั้นเราก็มาที่การตั้งค่าที่มุมล่างซ้ายนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะให้ทุกคนเลือกเป็นสาธารณะอันแรก เลือกเป็นสาธารณะ แล้วกดบันทึกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เราขึ้นเป็นสาธารณะอยู่ มันเลือกแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นสีน้ำเงินให้ สมมติว่าเราไปเลือกอันอื่น เนี่ยมันจะขึ้นสีน้ำเงินให้เห็นไหมคะ เอาเรากดบันทึกดู เอาเห็นไหมคะ มันจะไม่ขึ้นสีน้ำเงินให้ พอเราเลือกแล้วมันจะไม่ขึ้นให้ ทีนี้เรามาเลือกสาธารณะ แล้วกดบันทึก บันทึกอีกรอบหนึ่ง แล้วกดกลับเลยค่ะ เพียงเท่านี้สตอรี่ของเราก็จะเป็นสาธารณะแล้วนะคะ จากนั้นเลือกเพิ่มสตอรี่ที่มุมล่างขวาเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สตอรี่ของเราก็ทุกคนจะสามารถดูได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นสาธารณะแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้มันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆ มันก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ